สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ ผมปาล์มสามบาทห้าบาทมาประจำการเหมือนเดิมกับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยมีบิ๊กดีลของราฮีมสเตอร์ลิงด้วยนะฮะ ยังไงติดตามกันได้ใน Blues Today วันนี้นะครับ ซึ่งก่อนจะไปพูดถึงสเตอร์ลิงแล้วก็รายละเอียดอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ ขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ ขอบคุณ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ ใครที่กำลังมองหารถยนต์ผมแนะนำเลยครับ Suzuki Swift จี แอล Plus ครับ ลองไปดูตัวจริงกันได้ครับ ที่โชว์รูมทั่วประเทศหรือว่าคลิกไปได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดากับสิงห์ยูสุเลมอนโซดาด้วยเพจของสิงห์ World of Football อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เอาไว้จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆนะครับ ก็แน่นอนครับข่าวใหญ่เมื่อวานนี้โอ้โหในช่วงดึกก็สักประมาณตีสามบ้านเราครับ ปิดดีลเรียบร้อยสำหรับราฮีมสเตอร์ลิงเริ่มจาก The Athletic ก่อนเลยครับ The Athletic บอกว่าเชลซีเนี่ยบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวราฮีมสเตอร์ลิงมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ด้วยค่าตัว สี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ไม่มี add-on นะครับ โดยนักเตะเนี่ยตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเชลซีได้เรียบร้อยเช่นกัน แล้วก็จะเซ็นสัญญายาว ห้า ปี พร้อมออปชั่นขยายสัญญาต่ออีก หนึ่ง ปีซึ่ง The Athletic ยังรายงานเพิ่มเติมครับว่าเชลซีกำลังเดินหน้าต่อในการตรวจร่างกายราฮีมสเตอร์ลิงที่ลอนดอนนะฮะ แล้วก็ทุกอย่างถ้าเป็นไปได้ด้วยดีเนี่ยนักเตะจะบินไปสมทบกับเพื่อนร่วมทีมในการลงเล่นปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกาในทันทีนะครับ ขณะที่ทางฝั่งของเดวิดออลสตินนะครับบอกว่ารายงานก่อนหน้านี้บอกว่าราฮิมสเตอร์ลิงเนี่ยได้พูดคุยกับโทมัสทูเคิลแล้วครับเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในสโมสรเชลซีและเชื่อกันว่านักเตะประทับใจกับวิสัยทัศน์ของทางโทมัสทูเคิลเป็นอย่างมากนะครับ นอกจากนี้เนี่ยแมตต์ลอครับรายงานว่าเชลซีจ่ายค่าตัวสเตอร์ลิงอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์และจะมี add-on รวมเป็น ห้าสิบ ล้านปอนด์นะครับถือเป็นดีลที่ลุล่วงไปได้ด้วยดีอีกหนึ่งดีลนะครับโดยนักเตะจะรับค่าเหนื่อยมากกว่านะครับ สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งจะทำให้เขาเป็นหนึ่งในสามผู้เล่นที่มีค่าเหนื่อยแพงที่สุดในพรีเมียร์ลีกต้องถือว่าท็อดโบลี่และเคลียร์เลคแคปิตอลนั้นเอาจริงนะครับสำหรับดีลนี้แล้วก็ทุ่มทุนจริงๆนะฮะอันนี้เป็นการรายงานจากแมตต์ลอนะครับขณะที่เลียมทูมี่ครับบอกว่านะครับเขารีทวิตของแมตต์ลอนะครับเรื่องค่าเหนื่อยของสเตอร์ลิงระบุว่าคุณคาดได้เลยว่าตัวเลขนี้จะถูกนำมาอ้างอิงในการเจรจาสัญญาใหม่ของเมสันเมาส์แล้วก็รีสเจมนะครับคือพูดลักษณะว่าโอ้โหถ้าสเตอร์ลิงได้ สามแสน เนี่ยเมสันเมาส์กับรีสเจมก็น่าจะได้ค่าเหนื่อยระดับนั้นเหมือนกันนะครับขณะที่แมตต์ลอก็รายงานเพิ่มเติมครับว่าการย้ายทีมครั้งนี้เนี่ยยังไม่เห็นว่าเป็นการตัดสินใจทางด้านฟุตบอลของสเตอร์ลิงครับเพราะว่าเขาต้องการลงเล่นเป็นตัวจริงและแบกความรับผิดชอบในการเป็นตัวหลักของทีมนะครับซึ่งเขาจะได้เป็นตัวหลักที่เชลซีแน่ๆนะครับส่วนทางฝั่งของอดัมนิวสันจากฟุตบอลลอนดอนก็ให้ทัศนะถึงดีลสเตอร์ลิงครับว่าสเตอร์ลิงเนี่ยเป็นการเซ็นสัญญาคว้านักเตะชุดใหญ่รายแรกในยุคของท็อดโบลี่และด้วยวัยประมาณ ยี่สิบเจ็ด ปีเนี่ยยิงไปแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ประตูใน เจ็ด ปีที่ผ่านมา ติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่และเป็นผู้นำของทีมพร้อมยังผ่านการพิสูจน์ตัวเองมาแล้วในพรีเมียร์ลีกมีอะไรไม่น่าถูกใจในดีลนี้อีกหรือเปล่าแม่เหมือนอดัมนิวสันนี่ตอบคนไทยยังไงก็ไม่รู้นะฮะเรื่องของราฮีมสเตอร์ลิงนะครับขณะที่เดวิดออสตินครับบอกว่าราฮีมสเตอร์ลิงเนี่ยลงเล่นให้ซิตี้เจ็ดฤดูกาลยิงไปหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดประตูจากการลงเล่นสามร้อยสามสิบเก้านัดนักเตะย้ายมาจากลิเวอร์พูลด้วยค่าตัวเบื้องต้นสี่สิบสี่ล้านปอนด์ตั้งแต่กรกฎาคมปีสองพันสิบห้าและช่วยซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสี่สมัย เอฟ เอ คัพหนึ่งสมัยแล้วก็แชมป์ลีกคัพสามสมัยนะครับก็ถือว่าเป็นดีลแรกของท็อดโบลี่แล้วก็แฟนเชลซีที่รอคอยกันมานานเมื่อวานไลฟ์สดนี่ผมจบสักประมาณเที่ยงคืนครึ่งนะฮะพอหลับปั๊บเนี่ยมีข่าวราฮีมสเตอร์ลิงทันทีนะครับขณะเดียวกันครับข่าวช่วงของการ pre-season The Athletic ก็รายงานว่าเอ็นโกโลกองเต้กับรูเบน ลอฟตัสชีกเนี่ยที่พลาดการเดินทางไป pre-season ที่อเมริกากับทีมเพราะเหตุผลเกี่ยวกับสถานะการฉีดวัคซีนของทั้งคู่ครับโดยข้อบังคับในปัจจุบันของอเมริกาเนี่ยระบุว่าผู้ที่จะได้รับการยกเว้นหรือเป็นผู้ที่มีสัญชาติอเมริกันเท่านั้นนะครับถึงจะมีสิทธิ์เดินทางเข้าประเทศได้โดยไม่ต้องฉีดวัคซีนแต่ว่าแกไม่ใช่อเมริกันนะครับและนอกจากนี้เนี่ยแม้จะติดโควิดในช่วงปีที่ผ่านมาแล้วก็ตามเนี่ยแต่ถ้ายังไม่ฉีดวัคซีนก็ยังเดินทางเข้าประเทศไม่ได้เช่นกันอย่างไรก็ตามครับไม่มีการยืนยันว่ากองเต้กับลอฟตัสชีกเนี่ยไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยแม้แต่เข็มเดียวหรือเพิ่งได้รับการฉีดวัคซีนไปเพียงแค่เข็มเดียวเท่านั้นนะครับก็คือยังไม่ได้บอกนะครับว่าสุดท้ายแล้วชีกกับกองเต้เนี่ยฉีดหรือไม่ฉีดนะครับแล้วก็ ทางด้านของกองเต้กับลอฟตัสชีกเนี่ยก็ไม่ได้เดินทางไปด้วยนะครับขณะที่ The Athletic ครับรายงานว่าอาร์มาโดโบรยาครับจะยังไม่เดินทางไป pre-season กับทีมตอนนี้นะฮะท่ามกลางข่าวว่านักเตะได้รับความสนใจจากหลายทีมในพรีเมียร์ลีกอย่างไรก็ตามเนี่ยนักเตะจะบินตามไปสมทบกับเพื่อนร่วมทีมในสัปดาห์หน้านอกจากนี้เนี่ยนะฮะตัวแทนของนักเตะก็ได้คุยกับท็อดโบลี่แล้วถึงสองครั้งครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็เมื่อวันพุธที่ผ่านมาซึ่งยังไม่ได้เปิดเผยนะครับว่าคุยอะไรกันบ้างนะครับส่วน line up ยี่สิบเก้า คนเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะทราบกันแล้วนะครับแล้วก็ตัวหลักๆก็มีเกป้านะครับมีเอดูอาร์เมนดี้ตัวยืมนะฮะที่ปล่อยยืมออกไปพวกคอนอร์กาลาเกอร์บิลลี่กิลมอร์ก็อยู่ในทีมชุดนี้นะฮะแนวรุกนี่ทางด้านของมิชิบาชยี่กลับมาแล้วนะครับก็อยู่ใน ยี่สิบเก้า คนที่เดินทางไป pre-season ที่สหรัฐอเมริกานะครับรายชื่อเต็มๆนี่ผมลงไว้ให้ใน Facebook ไปแล้วนะครับก็โปรแกรมเดี๋ยวจะเจอกับคลับอเมริกาครับวันที่สิบหกกรกฎาคมนะฮะมีชาร์ลอต เอฟ ซี ยี่สิบแล้วก็อาร์เซนอลยี่สิบสามแล้วก็เดี๋ยวจะมีกับอูดิเนเซ่ด้วยนะครับในวันที่ประมาณสัก ยี่สิบเก้า สามสิบ นะครับ ซึ่งแมตต์ลอครับก็ให้ทัศนะเรื่องของกองเต้กับลอฟตัสชีครับที่ไม่ได้ไป pre-season กับทีมบอกว่า นี่ไม่ใช่ทวิตเรื่องอวยวัคซีนหรือต่อต้านวัคซีนครับแต่มันไร้สาระที่สุดนะฮะที่นักเตะสองคนเนี่ยคนหนึ่งเก่งที่สุดในทีมจะไม่ได้เดินทางไปฝึกซ้อม pre-season กับทีมนานสองสัปดาห์เพราะสถานะเรื่องวัคซีนเนี่ยนะครับเอ่อแย้งผมได้เลยนะฮะถ้าผมผิดนะอันนี้แมตต์ลอบอกนะครับแต่ไม่มีทางที่ซิตี้และลิเวอร์พูลจะเจอสถานการณ์ในลักษณะแบบนี้เพราะพวกเขามีวัฒนธรรมองค์กรที่เข้มแข็งตั้งแต่ระดับบนสุดลงมานี่คือสิ่งที่เจ้าของทีมคนใหม่ต้องสร้างให้กับเชลซีได้แล้วนะครับก็คงออกมาบ่นว่าเฮ้ยทำไมไม่เช็คให้ดีว่าสุดท้ายสองคนนี้ไม่ได้ไปเพราะว่า ไม่ได้ฉีดวัคซีนอะไรประมาณนี้นะฮะส่วนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจครับ ในดีลอื่นๆกันบ้าง ซี บี เอส Sport เนี่ยรายงานว่าข้อเสนอล่าสุดของบาร์เซโลนาที่ยื่นให้กับลีดส์เพื่อขอซื้อตัวราฟินญาเนี่ยซึ่งมี deadline เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามีมูลค่าสูงกว่าเจ็ดสิบล้านยูโรนะครับแต่เป็นเงินก้อนแค่หกสิบล้านเท่านั้นส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นการผ่อนซึ่งแม้ดีลนี้จะมีมูลค่าพอๆกับเชลซีแต่มีเงินต้นที่น้อยกว่านะครับขณะที่ทางฝั่ง Talk Sport ครับอันนี้ยิ่งหนักเลยครับรายงานว่าบาร์เซโลนาต้องการจ่ายเงินงวดแรกให้กับลีดส์ยูไนเต็ดในค่าตัวของราฟินญาในปีหน้านะครับย้ำว่าในปีหน้าอย่างไรก็ตามครับมีความกังวลว่าบาร์ซ่าจะบรรลุข้อตกลงได้หรือไม่เนื่องจากมีปัญหาทางการเงินนะครับดูแล้วเนี่ยดีลของราฟินญากับบาร์ซ่ามีโอกาสล่มสูงนะครับถ้าจากรายงานของ Talk Sport นะครับนอกจากนี้เนี่ย The Athletic ก็รายงานว่าราฟินญาไม่ได้เดินทางไป pre-season ที่ออสเตรเลียในสัปดาห์นี้นะครับโดยนักเตะต้องการย้ายออกจากทีมฝั่งทาง โก ดอท คอม เนี่ย รายงานว่าราฟินญากับเดโก้เนี่ยจะให้เวลาบาร์ซ่าอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงเท่านั้นครับเพื่อเร่งหาข้อตกลงกับลีดส์ให้ได้ไม่เช่นนั้นเนี่ยจะหันไปเจรจากับเชลซีในทันทีนะครับแล้วก็ฝั่ง ซี บี เอส Sport ก็เหมือนรายงานว่าราฟินญากับเดโก้เนี่ยก็เริ่มหงุดหงิดกับความยืดเยื้อของฝั่งบาร์เซโลนาแล้วนะครับ นอกจากนี้ครับข่าวเรื่องของนาธานอาเก้ยังมีต่อเลยครับมีรายงานว่าเชลซีเนี่ยกลับมาเจรจากับแมนซิตี้ครั้งในวันไม่กี่วันข้างหน้านี้นะฮะเพื่อพยายามปิดดีลนาธานอาเก้ให้ได้โดยแมนซิตี้เนี่ยต้องการค่าค่าตัวประมาณสักสี่สิบเอ็ดล้านปอนด์ซึ่งเป็นตัวเลขใกล้เคียงกับตอนที่เขาซื้ออาเก้มานะครับนี่เป็นข่าวจากฟาบิโซโรมาโนเพราะฉะนั้นเนี่ยดีลอาเก้อาจจะเร็วๆนี้นะครับนอกจากนี้เนี่ยเดลี่เทเลกราฟก็บอกว่าเชลซีจะเดินหน้าเจรจาคว้าตัวอาเก้อย่างต่อเนื่องเลยครับโดยที่ซิตี้เรียกค่าตัวที่ประมาณสี่สิบห้าล้านก็ไม่ต่างกับที่โรมาโนรายงานครับแต่ว่าอันนี้ประมาณสี่สิบห้าล้านแล้วก็ Sky Sport บอกว่าเชลซีเนี่ยยังคงสนใจโรนัลโดอยู่ครับและทีมสามารถจ่ายได้ทั้งค่าตัวแล้วก็ค่าเหนื่อยด้วยนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวเรื่องของโรนัลโดแล้วก็ข่าวของราฮีมเซอร์ลิงที่เซ็นสัญญากันเรียบร้อยรอเปิดตัวเท่านั้นเองครับไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับก็เพื่อนๆมีความเห็นว่าอย่างไรครับกับดีลราฮีมเซอร์ลิงแล้วก็กำลังจะเดินหน้าต่อกับนาธานอาเก้แถมยังได้ลุ้นราฟินญาด้วยมีความเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ